สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคน ไปมูเตลูกัน ก็เป็นสถานที่แบบว่า
ใส่สีดำ
ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เรียกว่า เรียกว่าอะไรนะ
อ๋อเสด็จเตี่ยเขากรมหลวง
เขากรมหลวงชุมพรเสด็จเตี่ย
แหลมปู่เจ้า
แหลมปู่เจ้า
อ่ะ เป็นสถานที่ประดิษฐานของ อ่าเสด็จเตี่ย
เออ
อืม
เอาละ
ทหารเรือเขาก็จะเคารพนับถือกัน
ส่วนใหญ่ที่เขาขอเกินคือขอเรื่อง ให้ได้ ให้ได้ทหารนี้ปะ <laughs> หรือแบบว่าหรือข้าราชการทหารจะมาขอ
ส่วนใหญ่เขาก็จะขอพร
ตำแหน่งแห่งหน
อืม
ขอขอบ้าง
เขาบ้าง
เออ
เห็นเขาชอบมาเดิน
หลายเรื่องนะ
มาเดินขึ้นขอกันก่อนเรือออกอ่ะเหมือนให้แบบ
อ่าฮะ
ขอพรส่วนใหญ่จะขอพรให้
เออให้ปลอดภัยอ่ะ
อ่า
ปลอดภัย ใช่
โอเค
แล้วก็ทหารที่มาเรียนแต่ละหลักสูตรเนี่ยเขาก็จะ
ยิ่งเอาขึ้นเออ
หาวิ่งขึ้นเขา มาไหว้
ตอนเปิดหลักสูตร
ใช่มาไหว้เสด็จเตี่ย
อืม คือเราอ่ะ
นี่
มาเพราะว่าเหตุเกิดจากเราไปดูหมอดู ที่หนึ่งมาแล้วหมอดูก็บอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยติดติดขัดขัดๆเนาะ ไม่ค่อยได้อะไรเออไม่ใช่อะไรทำอะไรเราแบบไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่แต่ก็ผ่านไปได้แหละ เขาอ่าหมอดูก็เลยแนะนำว่าปีเนี้ย ถ้าอยากจะราบรื่นคือดวงมาแล้ว มาแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แนะนำว่าให้ไปมูไปสถานที่ต่างๆแต่ว่า ก็ให้ไปโดยที่ไปขอพรไปกราบไหว้ไปสักการะห้ามบน จริงๆอ่ะเคยไปก่อนหน้านี้สองรอบที่ไปมาล่าสุดอ่ะคือรอบที่สาม สองรอบแรกอ่ะรู้สึกว่า เฉยๆ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาดาวจัง เหมือนแบบถามสุ่มอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่ไปมาล่าสุดอ่ะ รู้สึกว่าตรงมาก ตรงแบบเหมือนเขาทัก เรื่องหนึ่งสองสามสี่ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วเงี้ย แบบอุ๊ยรู้ได้ไง เหมือนมีใครไปขายข้อมูล <laughs> ที่พูดด้วยว่า มีแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศเหรอ
เออ
<laughs> ใช่ ซึ่งเราอ่ะกำลังจะไปฮ่องกงไง เออก็เลยรู้สึกว่าเออแม่นจังแม่นดีนะ นั่นแหละ ก็เลยแอบเชื่อนิดหน่อยแม่ชีก็บอกว่าให้ไปนู่นไปนี่ ท้าวเวสไปไหว้ขอพรไปวัดอะไรฉะเชิงเทรา แล้วก็ มีที่หนึ่งที่แม่ชีพูดมาก็คือเขากรมหลวง ชุมพรที่นี่แหละ ใกล้บ้านที่สุด ก็เลยเริ่มมาที่นี่ก่อน เรามาครั้งที่แล้ว ก็มาแหละพอแม่ชีบอกให้มาเราก็มาเลย พอกลับไปปุ๊บ เหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานทันทีก็
ได้เคส
ได้เลย จบปิดวันนั้นได้เลยนี่
เก่งมาก
ใช่ไหม ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย
ใช่
ควรจะต้องมาอีกแหละ
ใช่งั้นเธอมากับฉันเก้ารอบเลยเนาะเธอมากับฉันเก้ารอบเลยเนาะ
แล้วก็ แล้วก็
ฉันอายุเยอะแล้วพวกเธอไปก่อน นี่
อ่ะทำไมต้องมาเก้ารอบ
บนบานศาลกล่าวไว้ค่ะว่า
นี่
ถ้าได้ย้ายที่ทำงานวิ่ง
แก้ด้วยการ
ใช่ เดินวิ่งขึ้นเขา เสด็จเตี่ยเก้ารอบ
โอเค ซึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า
สี่
เอาสี่ด้วย เรามาแล้วเราได้สำเร็จเลยนะวันนั้น
แล้วไม่ใช่มีเราคนเดียวนะ
ไม่ใช่มีคนนี่คือ
เพราะว่าคนอื่นที่สำเร็จก็มา
อันนี้คือตัว อันนี้คือตัวอย่างของคนสำเร็จ เสื้อดำรองเท้าส้ม
ใช่ค่ะ
ก้มหน้าก้มตาเดิน
สำเร็จ ใช่
อันนี้คือต้นแบบคนสำเร็จคนแรกที่เรารู้
ที่ทำ
ใช่ เพราะว่า ขอได้ แล้วก็วิ่งเก้ารอบตั้งแต่ปีที่แล้วเสร็จจบ
ทีนี้มาเริ่มใหม่
อย่าเรียกว่าวิ่งค่ะ
อ๋อ
บอกว่าจะขึ้นเขาถวาย แต่ไม่ได้บอกประเภทว่าจะเดินหรือจะวิ่ง
นี่ เราจะแพนกล้องให้ทุกคนดูข้างล่าง เขา เขาห้ามถ่าย
มาทางนี้
ไปแล้วค่ะ
ตรงนี้ ตรงนั้นก็มีข้างๆขึ้นได้มีบันได ตรงนี้ไม่ค่อยเป็นบันได
ไหนบันไดเธอ
นี่ เราเคยมา นี่ไง
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ แต่ตรงนี้สูงจังเลย
ผู้รู้ ผู้ตื่น
เราเคยมาแล้วเราขึ้นทางนั้นก่อนแล้วเรามาเห็น
ผู้เบิกบาน
บานแต่ไม่เบิก
วันนี้เราไปวัดโขด
นี่ แล้ว
เออพี่ทำไมไม่ชวนเพราะเขาเขา
ที่ระยองมา เรานึกถึงคุณเอิร์ธขึ้นมาทันที
ทำไมอ่ะ
กายวกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
เออ ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ทำอะไรได้อย่างนั้นหรอ
ไปไปบ้างก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
จะได้ไม่มีกรรมติดตัว
ทำไมต้องไปวัด ไปถอนกรรมหรอ
ขอขมา
ขอเข้ามา
ไม่ใช่ค่ะกรรมคือผลของการกระทำค่ะ
แล้วแต่
กรรมแก้ไม่ได้นะคะ จำเอาไว้
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราก็จะได้มีสติไม่
ไม่ทำกรรมใหม่
ไม่ทำ
หรอ
คือไปอ่ะเขาสอนให้รู้ผิดชอบชั่วดี
รู้อยู่แล้วค่ะ แต่จะทำ
อืม อันนี้เขาเรียกว่า
นี่
บัวที่หิงพับไว้
เขาไม่ได้เรียกอีโก้อย่างเดียวนะเขาเรียกว่าดิสอีโก้
ไม่ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าบัวที่เต่าถุยอะค่ะ กินเข้าไปแล้วคายออกมา ต้องเดินไปตรงนั้นไหม ครั้งที่เราเดินไปใช่ปะ แล้วมันมีงูอ่ะ พันอยู่ตรงต้นไม้
ว่าตายแล้ว
ตกใจ งูปลอม
เอ้า อ๋อ นั่นไง
ใช่
เขาหลอกไม่ให้ลิงมา
เห็นต้นไม้ต้นนั้นไหม
อ๋อเออใช่
แล้วนั่นเราก็เดินเดินเนี่ย
นั่นไง
เดินชมเรือ
เดินไปเดินมาตกใจ
ชมชมไป
ถ้าเจอกระจกปุ๊บเห็นหน้าตัวเองเอ้าตกใจเข้าไปอีก
สะดุ้งเฮือกเลย ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้ว
ไว้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ
ไว้
ขึ้นมาปุ๊บนะคะ คนถามซื้อประกันเลย
ชื่ออะไรนะ
เออก่อนยี่สิบก่อนยี่สิบ
ไว้
ขาวผ่อง
ไม่ใช่ชื่อไว้เหรอ
ไว้
ไว้กับแบ็คเหรอ
ไว้ จะไปไหน ชื่อไว้ใช่ไหมเราอะ
ใช่ดิ
สีนวลเหอะ
ไปไหว้ก่อน
แบ็ค
เอ้
แบ็ค
ยเอ้ยกันดีครับแบล็คเหรอเราอ่ะ ไอ้แบ็คไอ้ดำเออ
แบ็ค
ไอ้ดำ น้องขาเอาเนี่ยนึงแล้วก็
พี่แอน
จริงๆชื่อเฉาก๊วยใช่ไหม
ด้วย
เอาอะไร
แน
โอ้ยกินไอติม่ไหม
เข้ามาข้างใน
เปล่าไม่มีน้ำเปล่าพิงอ๋อมีมี
จะมี ดอกไม้ธูปเทียนให้เราได้สักการะบูชา ตรงนี้
เป็นไรกินแล้ว
นี่ข้างบนมีเซเว่น อันนี้คือจุดหมายของเราใช่ไหมเย็นไหม
ไม่ค่อยเย็น
เออบอกแล้ว
เขาเขาเรียกว่าบริวารเสด็จเตี่ย เขาบอกว่าห้ามไล่ห้ามทำร้าย
อืม ให้อาหารได้ไหม
เออมันจะมีจุดให้อาหารอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ จะไม่ไม่ให้กันอ่ะ
อ๋อเราก็มองว่า
อ๋อฉันก็นึกว่าใครถ่ายรูปลิง
<laughs> เราก็ไม่ตอนเราก็มองว่า
เออ
เฮ้ยทำไมลิงตัวใหญ่จัง
ลิงตัวนั้นใหญ่
นี่เด็ก
อ่ะเนี่ยมีคนเขาคุ้นชินกับคน
เล็กน้อย
แต่อย่าไปตบตาเขานะเขาก็งับเอา อ้วนเก่งเข้าตูด
อุ้ยจับภาพได้พอดี <laughs> เปิดกล้องพอดีเลย น่ารักอ่ะ ก็จะมาแวะคาเฟ่ เธอตรงนี้เป็นเหมือน
เออ
มินิซูเหรอ
เออใช่
เฮ้ ย ครั้งแรก ไม่รู้ว่าเขามีมากี่นานแล้วนะแต่ว่า เราเพิ่งเคยมาครั้งแรก
อันนั้นห่าน
นี่อ่ะใช่ไหม
อืม
ฮานฮาน
แพะ นกยูงก็มีนะ
ฮาน แพะแพะกินอะไรอ่ะ แบะ
ต้นกระถิน
แบะ นี่ไงเขาเปิดให้มันออกปะ
ไม่น่าใช่เขาล่ามันอยู่
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมเราก็ ถ้าเขาล่ามเขามีคอกทำไมอ่ะ
อาจจะให้ไก่เข้าไปหาเขาแป๊บๆอ่ะ
นี่หรอ เธอพาลูกเธอมาสิ
เออเดี๋ยวพามา
อุ้ยแต่ดูดูดิสวยมากอ่ะ นกยูง ตัวเมียเหรอ ตัวเมียตัวเมียเป็นแบบนี้ ตรงนู้นก็มีนะ อืมกลิ่นสุดยอด
อืม
ไหนเป็ดนั้นนั่นเป็ด เป็ดเนื้อนุ่มไก่
คิดเมนูไว้แล้ว
ถ้าฉันเป็นไก่ฉันทอนะ อุ๊ย เนี่ยล่ะ
กบ
จริงเหรอ
อืม ไม่กบก็ปลาดุกอ่ะ
ไหนวะ ไม่เห็นเลย
แต่ฉันว่ากบ
ปลาดุกนะ
อ๋อเหรอปลาดุกเหรอ
โอ๊ยนี่ไงนี่ไงเออตัวปอ นี่ตัวอะไรอ่ะ
หมู
ไหนอ่ะ
นู่นตรงนี้ไม่มี
ไหนวะ หมูป่าเหรออ๋อ
นู่นไงหมูตัวสีดำอ่ะ
หมูป่า เรากลับไปคาเฟ่ดีกว่าเนาะ
เออ
เราก็สั่งน้ำได้ตรงนี้ นี่ คาเฟ่มันก็มีประมาณนี้ มีซุ้ม มีศาลา แค่ตรงนี้แหละ ไม่มีอะไร อันนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้สวยนะเนี่ย ก็แบบเดินเดิน
เออ
มีเรือที่แบบว่า ตอนน่าจะเป็นแบบตกแต่งเฉยๆ ใช้จริงไม่ได้ สวย อันนี้สวย สวยมากย้อนแสงไหม
ปลาเยอะแยะ
ทางเข้า เดี๋ยวเราพาไปดูทางเข้า ทางเข้าทางออกที่ แทบจะไม่รู้เลยว่า ตรงนี้มีอยู่จริง อุ้ย
ตอบนะคะลิงปะเออเรามันกัดนะเว้ย
เราอุ้ย
ชอบเลยอะ
เราจะขึ้นรถยังไงอะ
ค่อยๆเดินมา
ขึ้นฝั่งนี้ได้ปะ
เออค่อยๆอย่างนั้นแหละ
ขึ้นฝั่งนี้ละ ไปแล้วทุกคน
ไปไปไปลิงไป ไป